อ่ะอาม่าเหมยบอกว่าปล่อยกบแล้วจะโชคดีอบอบ
เหมาทั้งตลาดมาเลย
เหมาทั้งตลาดนะวันนี้โอ้โห
โอ้โอ้
อบอบอบนี่ปล่อยจริงฮะปล่อยจริงครับนี่
โอ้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 
อ่ะนี่ปลาไหลจำนวนเท่าไหร่กี่ตัวแล้วทุกพี่
ห้าสิบสามตัว
ปลาไหลห้าสิบสามตัวเนาะ
โอ้โห
เยอะนะ
อู้
เอ้าเท่ากับกบใช่ไหมนี่ปลาช่อนตัวใหญ่นะทุกพี่ดูดิ ตัวโตๆใหญ่ๆเลย
อืม ตัวใหญ่มาก
โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ๆเลยนะนี่ อืม ตัวใหญ่ๆครับปลาช่อน
อืม อ๋อ โอ๊ย หายหมดแล้ว นู่นค่ะเขาไปอยู่ตรงนู้น นู่นเลยดูสิ โอ้โห น้ำลดลงมาเยอะเลย
มากับปูนะจำนวนสามสิบตัวปลาไหลห้าสิบตัวปลาช่อนสิบห้าตัวกบ ห้าสิบสามตัวหอยหกร้อยตัวนะเบื้องต้น เบื้องต้นเนี่ย ปฐมบทนะคุณแม่ดาชนิดาธรรมดาเนี่ยให้ปล่อยปลาหน้าเขียงจำนวนหกสิบห้าตัวหกสิบห้าชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้สายบุญ SURINTV ได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะปล่อยทั้งหมดรวมแล้ว แปดร้อยแปดตัว แปดศูนย์แปด อ่ะวันนี้เราปล่อย ตัวแรก ชุดแรกก่อน อ่ะคุณปูฮะ อ่ะปล่อยปูก่อนเป็นครั้งแรกนะ ที่เราได้ปล่อยปูนะปกติไม่เคยได้ปล่อยปูเลย นะอ่ะ ปล่อยปู เนาะ
ยังรอด ยังรอดทุกตัวไหม
คืนสู่ธรรมชาติ
ไถ่มาจากตลาดเนาะ
ไถ่มาจากตลาดนะ นี่ปูโหดูดิทุกพี่
ยังได้อยู่ไหม
ได้นะไป เดินออกเองเลยลูก
อืม
ให้เขาเดินออกเองเลย นี่เขาดีใจนะ โอ้ดิ้นเลยโอ้ดีใจมาก
น่า
เนี่ย ปูโอ้
อืม
ตัวใหญ่ๆนะ
ว้าว
ปู คืนสู่ธรรมชาติ
โอ้ปู ปูน่าจะเยอะ โอ้
อืม
ลงน้ำบางตัวก็ลงน้ำไปแล้ว
สมัยเด็กๆนะหนีบหนีบก้ามปูหนีบเนี่ยร้องโอ้ยเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นพ่อแม่ปู
อันนี้พ่อแม่ปูอ่ะ หอยขม
โอ้โห
ขมรอดหวุดหวิด
หอย
โอ้ไม่งั้นก็ไปเป็นอาหารนะคุณหอย อ่ะไปคุณหอย อืม คุณหอยนะ อ่าคุณหอย ไปสำคัญ อาม่าบอกว่าปล่อยกบอบอบแล้วจะมีโชค เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสามตัว
กบห้าสิบสามตัว อบอบห้าสิบสามตัวนะฮะ อ่ะ อาม่าเหมยบอกว่าปล่อยกบแล้วจะโชคดี อบอบ
เหมาทั้งตลาดมาเลย
เหมาทั้งตลาดนะวันนี้ โอ้โห
อืมกำลังจะปล่อยนะคะ
กำลังจะปล่อยนะฮะ ต้องมัดอย่างดีนะไม่งั้นเดินทางไม่ถึงห้วยเสนียงนะ เป็นยังไงฮะ อบอบ
เงียบ
อบอบ
อบอบ
อาม่าเหมยว่าปล่อยแล้วจะมีโชคมีลาภนะ อ้าว รวย รวยไปนะฮะ นี่คุณกบ
นะฮะ
อบอบ
อบอบอบ
คุณกบอบอบนี่ปล่อยจริงฮะปล่อยจริงครับนี่นี่
โอ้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  โอ้
ดีใจขนาดไหนโอ้
โอ้โอ้โอ้กระโดดชนกล้องเลย
กระโดดชนกล้องคุณทุกพี่ได้ ไปลูกไป
อ้าวทำไมคุณลูกไม่ไปกันคะแน่
แน่ทำไมไม่ไปล่ะลูก แน่ทำไมไม่ไปล่ะลูก
แน่
เอามาปล่อยแล้วนะ
แน่
ไม่ไปเอง ไม่เขารอดูจังหวะ ของสไปลูกไป อืม
โอ้โอ้โดดพร้อมกัน
ไปไป นี่ เอ้า เจ้าชายกบ นี่เจ้าชายกบ นี่แม่นี่ เจ้าชายไปดู พี่โจ้กลับไปเขามาจับเองไปกินทำไงล่ะ เออ เออ
อืม
เออ ไป เอา
ปกติปล่อยแล้วเขาจะโดดยุบยุบยุบเลยนะเนี่ย
อันนี้ ปล่อยแล้วเขาไม่โดดไงเขาอยู่เป็นเพื่อนก่อน เอาเขาอยากดูพวกเราปล่อยปลามั้งเพื่อนเขาไป
อืมอ่ะ
เขาอยากดูเราปล่อยปลามั้ง
ปัดเคาะตัวนี้หน่อย
เอาไปลูก อืม
มุดเด้อลูกเด้ออะไรหาที่มุดเด้อไปทางไหนล่ะ
แข็งแรงไง
โอ้ตัวนี้ไปไปเดี่ยวเดียวเลยไม่สนใจใครเลยเนี่ยไปทางไหนคะหันมาอีกที
หายหมด
หายไปในพริบตา
เขาเจาะดินลงไปไง นู่นลงไปทางนู่นทุกพี่
ลงน้ำก็มีโอ้แต่ละตัวโอ้ยปลาเล็กปลาน้อยโอ้ยได้พักผ่อนเนาะปลาช่อนเนาะดูดิหลังจากเหนื่อยก็นอนพักค่ะ
ปลอดภัย
เด้อ
เด้อขอบุญกุศลเหล่านี้หนุนนำเจ้าของวันเกิดเนาะคุณชนิดาธรรมดาและคณะสายบุญ SURINTV ให้พบแต่ความสุขให้พบแต่ความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม สัตว์ไหนที่เราปล่อยต้องทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ตัวไหนไปแล้วมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเอาไปเด้อ เขาขึ้นมาลาผมไปแล้วนะ ห้วยเสนงกว้างใหญ่ไพศาลมาก
แล้วแต่จะไปเลย
ผมมีบ้านใหม่แล้วครับ มาไหว้ลาเราด้วยนะฮะ
บ๊ายบาย
บายบายโชคดีนะ เขามาบอกว่า เอฟ ซี สายบุญ SURINTV งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนขอให้มี เลขแปด เพราะว่าปลาคือแปดเนาะปลาช่อนนะ ปลาช่อนเอ๊ะเราปล่อยปลาช่อนกี่ตัวฮื้อนับ
ทั้งหมดแปดศูนย์แปด
ปล่อยปลาช่อนกี่ตัว อ่ะจำได้ไหมปลาช่อน ปลาช่อนทั้งหมดสิบห้าตัว
สิบห้าตัว อุ้ยปลาไหล
ปลาไหลทั้งหมดห้าสิบตัวอู้ปลาไหลกับปลาช่อนชนกันฮะปลาชนปลาเลขที่ออก แปดสอง แปดแปด อือก็จะมีปูสามสิบตัวสิบห้าตัวกบ ห้าสิบสามตัว
พูดถึงก็มาเลยคุณครู
หอยจำนวนหกร้อยตัว อ่ะทั้งหมดแปดร้อยแปดตัวนะแปดร้อยแปดตัวครับ ไปคุณตุ๊กกี้ครับ
ไปแล้วนะ ตอนเช้าเช้าฝนครึ้มครึ้ม
หน้าฝนหรือพายุ พอๆกันเนาะเศษพายุ
มาตลาดค่ะ มาไถ่ปลา มาไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียง
กบเขียดไถ่มดวันนี้ ให้แต่มีเนาะเต่า เข้าไปเลยใช่ไหมครับ อืม
อืม
ทำกิน ทำบุญ
มีครึ้มทั้งวัน
วัชพืช อ๋อนี่ ใช่วัชพืช
โอ้ โครงการชลประทานสุรินทร์ สำนักงานชลประทานที่ สี่ วิวสวยมาก